สวัสดีครับวันนี้มาดูเป็นพระกรุศาลเจ้านะครับเป็นพิมพ์ขุนไกรนะปกโพนะครับ มีสภาพให้ดู3สภาพนะ ครับสององค์ซ้ายนี่เคยลงไปแล้วนะพอดีได้องค์ขวามาใหม่นะก็เลย เอามาให้ชมนะ ครับก็จะมีแบบนี้สึกๆอย่างเงี้ยหลักพันนะครับมีนะบินเนี่ยครับหลักพัน นะครับ นี่ องค์นี้ก็หลักหมื่นนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับนะก็จะมีเสียนี่เสียนี่นะเสียนี่นะครับ แล้วก็เสียด้านหลังนะ แต่ว่าได้ปิดทองนะครับพระเนี่ยจะมีปิดทอง อันนี้เรียกว่าลง รักนะครับ นี่ รักจะออกสีดำนะเนี่ย ทานนี้นะครับ บางองค์ลงชาตินะครับชาติสีแดงนะครับตรงนี้จะมีคราบทองด้วยนะเห็นไหมปิดทองเก่า ตรงนี้ก็จะ เกือบสมบูรณ์นะครับแต่ว่าเนี่ยนะมีมุมซ้ายนี่นิดนึงนะ กระดังขวานะครับ นี่นะ ที่เหลือดูน่ารักสมบูรณ์ดี นะครับ ให้ดูขอบ นะ เนี่ยมีเส้น เนี่ยนะ บังคับพิมพ์เลยนะ ดูเนื้อดีดูเนื้อให้มัน อันนี้นะครับ นี่เห็นไหม ดูเนื้อให้มันเนียนๆนะเนี่ยเรียบๆเนียนๆไว้นะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นขอบบังคับพิมพ์นะคือมันเป็นเนื้อที่เกินบล็อกออกมาแล้วนะครับเนี่ยสองตรงนี้จะมีเหมือนกันมีเส้นบังคับพิมพ์ นะครับเนี่ย เนื้อมันต้องแบบ เนี่ยนะ ในเนื้อที่พบเจอทั่วไปเลยนะเรียบๆนี่นะเรียบๆ แต่ตรงนี้มันเป็นเนื้อเขียวนะมันก็เลยอาจจะมีแบบ ความสักๆกระด้างกระด้างนิดนึง นะครับนี่มีเทียนด้วย นะครับ เผื่อใครเจอนะยินดีรับเช่านะครับแบบทางซ้ายนี่หลักพันนะนี่หมื่นกว่าบาท ถ้าองค์นี้สมบูรณ์เลยนะครับก็จะมีสัก30,000นะแต่นี้ก็ซื้อเช่ามา ก็20,000นะครับนะแบบนี้ เช่ามา20,000นะ นี่ มีแผลนะนิดนึง ใครมีสวยๆยินดีรับเช่านะครับ แต่ว่าถ้าไม่สวยนี่ถูกเลยนะแบบนี้ หลักพันนะ จะอยู่แค่แบบ 4,000 5,000 นะครับ นะแบบนี้หมื่นกว่าบาทนี่ก็20,000นะครับ ก็ตามสภาพนะ นะใครมีส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ Line id @Guncm นะ @Guncm เก๊ไม่เหมือนนะครับ เก๊นี่คนละพิมพ์เลยนะ พยายามดูสเกลนะเนี่ย ต่างๆนะ เก๊นี่คนละบล็อกคนละพิมพ์คนละเรื่องเลยนะ ไม่มีความเป็นฝาแฝดเลยนะครับ ดูแล้วคนละคนเลยนะ ถ้าของเก๊ไม่ดีนะครับ ทั้งยอดขุนพลทั้งขุนไกรเลยนะครับ ใครมีส่งรูปมาดูได้นะครับ ขอบคุณครับ